สวัสดีค่ะ ดวงประจำเดือนของชาวราศีมีน ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 โดยอาจารย์ SarudaFortune กุญแจไขชะตา ไพ่ชุดแรกเป็นเรื่องของการงาน การงานคุณได้ไพ่ อภิรมย์ ใบที่สองได้ไพ่ แข็งแกร่ง และใบที่สามได้ไพ่สดชื่น การงานของคุณในเดือนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าต้องมีพลังต่อสู้ ต้องมีการบุกเบิก เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องการงาน เพื่อที่คุณจะได้มีความสดชื่นแจ่มใสกระตือรือร้นในการที่จะทำงานใหม่ๆ สำหรับเรื่องของการเงิน ใบแรกได้ไพ่ ตื่นรู้ ใบที่สองได้ไพ่ เฉลิมฉลอง และใบที่สามได้ไพ่พร้อมสับ การเงินในเดือนมีนาคมนี้ ตัวคุณเองอาจจะมีการวางแผนการเงินมาพอสมควร มีความเชี่ยวชาญในการบริหารการเงิน สถานะทางการเงินของคุณจะอยู่ในสภาพคล่อง คุณจะได้นำเงินไปใช้เฉลิมฉลองในชีวิตของคุณ ในเรื่องต่างๆที่เป็นความสุขสนุกสนาน และคุณมีความรู้สึกอยากที่จะเพิ่มพูนสถานะทางการเงินของคุณให้ดีมากขึ้น พร้อมสับมากขึ้นยิ่งไปกว่านี้อีกค่ะสำหรับความรัก ใบแรกได้ไพ่ฉับไว ใบที่สองได้ไพ่ วัฏจักร ใบที่สามได้ไพ่พุ่งทะยาน คุณจะมีความรักที่แปลกใหม่สดชื่นเข้ามา มีความรักที่เกิดรักกันปุ๊บก็พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างฉับไว เพื่อที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์จากแฟนเป็นคู่ครองคนรักในอนาคตได้ เป็นวัฏจักรแห่งความรักที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ค่ะ สรุปในเดือนมีนาคมนี้ ใบแรกคุณได้ไพ่ อบอุ่น ใบที่สองได้ไพ่ ภูมิฐาน และใบที่สามได้ไพ่ ใจดี สำหรับเรื่องของบทสรุปในเดือนมีนาคม 2567 นี้ ชีวิตของคุณโดยทั่วไป มีความสุขสำราญดี คุณอยู่อย่างสุขสบาย โออาภูมิฐาน มีความสุขกับครอบครัว เป็นครอบครัวที่อบอุ่น หรือว่ากลุ่มเครือญาติเพื่อนฝูงสังคมก็ค่อนข้างอยู่กันอย่างอลุ่มอล่วยปรองดองกัน เนื่องจากคุณเป็นคนใจดีที่เผื่อแผ่ความรักความเมตตาให้กับเขาเหล่านั้นทำให้คุณสามารถที่จะได้รับพลังแห่งความเกื้อหนุน พลังแห่งการสนับสนุนอุปถัมภ์กลับมาเป็นเท่าทวีคูณค่ะ อาจารย์SarudaFortune กุญแจไขชะตาจะช่วยเป็นกุญแจไขชะตาชีวิตของคุณค่ะ ขอให้มีความสุขสมหวังในเดือนมีนาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ